ทำออเดอร์นะคะ ซอยเดิม ซอยคิงคอง
ไปช่วงเขาไปกินของนี้ก่อน เพิ่งอัน ลี่อองนำ เป็นของไก่บ่ เส้นหมี่สาม
เดี๋ยวนี้จะเข้าห้องน้ำเด้อ มาม่าพิเศษ
อืม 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 ครับมันยันมันไปใส่หยุดนี่ไง
40ลูก
ของหนู40 บาท ครับ
เปื่อย เปื่อยคัก
ว่ามันคือมีเสียง มันคือมีเสียงอย่างสั่นอยู่ในคอนโซลรถอยู่อะ
หนูบ่
เสียงอยู่ไส
ในรถอ่ะคอนโซลรถ แล้วขับรถหลอดตัว
เป็นน้ำเครื่องบ่
นะ
เป็นน้ำเครื่องบ่ เป็นน้ำเครื่องหรือแอร์
อยู่ในคอนโซลแล้วแหละไม่รู้ว่าอะไรสั่น เหมือนเขาใส่อะไรไม่แน่นสักอย่าง แต่กลับมาย่าเหมือนครับ
ต้อง
ย่าเมื่อกี้มารอบ เอาเลยไปว่าแบบ เรียงรอบสูงประมาณ2,000กว่าได้มันเสีย ไฟน้ำมันน่ะแย่งเตือนเตือน ทั้งที่น้ำมันยังเต็ม
บ่
แต่ว่าไฟน้ำมันขึ้นแจ้งเตือน
ต้องให้เขาเช็คให้
แต่ว่าย่ำ น่ะครับปกติแบบปกติแต่ทำไมมันแบบ
เอาพริกมาใส่
เอาเร่งแล้วรอบมันขึ้นสูงสุดมันขึ้น อะไรก็เป็น
เอาพริกมาใส่ ต้องถามเขาหน่อยเขาครับ
แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับอะไร
บ่
อาจจะเป็น
วุ้นเส้น
เกี่ยวกับระบบ
วุ้นเส้นไก่ฉีกเลือด
ไฟฟ้า แล้วหลักแบบสมมติขี่เกียร์สองไปขับรถเขาเร่งถึง2,000กว่าเสีย ได้น้ำมันขึ้นเฉย ไหน
อะไร
อันนี้เหรอ
อืม
นู่นพริกนู่นนั้นมาใส่ในก๋วยเตี๋ยว
เนี่ย
เอามาใส่อันละถุงละถุง
เร่งข้าง
อันละถุงละถุง ใส่อันละอันอันละอันเอาน้ำปลาด้วย ตอนนี้ไม่ได้เอาใช่ไหมเจ้านี้ไม่ได้เอา
ฟัง
เจ้านี้บ่ได้เอาได้เอาแต่อันนั้นอันดีหนึ่ง
เจ้านี้ไม่เอาเหรอ
แต่ที่ตำรวจสามารถมีพอบ่หูสึกบอก
เออบ่ คือจั่งบ่มีหยัง
คือว่า ย่ำเขาขับแบบว่าย่ำรถติดอ่ะเขาลากเกียร์สองหรือเกียร์สามอ่ะลากไปแบบขับรอบโปรเดียว มันจังที่ เนี่ยเขาใส่อิหยังบ่สนิทแบบ เนี่ยมัน สั่นมันถูอ่ะ ถูเล็กเหรอ
อืม
ถุงเล็กอันละอันละอัน จ้า
ใช่ปะ
ครบหรือยัง7นับด้วย ไก่แห้งไม่เลือก
ยันหนึ่งสองสาม
8ถุง
นี่ไม่ต้องใส่พริกใช่ไหม
ใส่ ใส่ทุกอัน
ไม่มีพริกนะ
ก็ใส่นี่ไงที่เหลือเนี่ยเอาถุงใส่
อ๋อ
ตามที่
นี่ถุงใส่
อิหยังอีกล่ะ
อันนี้กันมีพริกแล้ว
เออ
นี่ไงอันนี้ก็มีเนี่ย
อ้าวมาแล้วรับแก๊ปให้หน่อย
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระพิเศษ
รับหรือยัง
กลับแล้วหมี่ขาว ก๋วยเตี๋ยวน่องตุ๋นพิเศษหมี่ขาว
อันนี้อะไรเนี่ยเส้นเล็ก
เกาเหลารวมพิเศษ
ใส่
อย่าลืมใส่ให้มันครบ ส่วนมากมันสิขาดแล้ว นี่ล่ะเหลือแต่หมู่3-4ถุงนี่ล่ะ
จ้า ใส่เจ็ด เส้นเล็กค่ะเส้นเล็กธรรมดา เส้นหมี่ ธรรมดา
ข้าวมันไก่ต้มเนื้อหนังพิเศษ
ค่ะ
เอาพริกเพิ่มบ่
ดูดีๆด้วยนะ
เอาพริกเพิ่มบ่ อ๋อคือว่าต้องใส่ไปเลย
ใส่ทุกถุง
ใส่หมดทุกถุงแล้วตัวนั้นแล้วก็เอาตัวนี้นำใส่นำ
เดี๋ยว
ครับ ครับ ครับ
อะไร เขาสั่งอะไรมา สามถุงนะ อะไรมั่ง เอาใส่กระเทียม แสบมาก ใส่ให้ครบด้วยนะ น้ำส้มสองนะ
เอาเหรอ
น้ำส้มวันละสอง ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง น้ำส้มนี้ครบยัง สอง
ไม่เหลือของ
ใส่แล้ว แม่ใส่แล้ว เดี๋ยวนั่น เดี๋ยวถ้วย เอาถ้วยช้อนด้วย ถ้วยกับช้อน ไม่เอาเลือดเนาะ เอาน่องเนาะ ก็จะดูออเดอร์ว่าอะไร เอา โอ้ เสียบ เจ็บมือ ก็ถืออีหยังบาด ให้เขาปรุงน้ำ ได้ไหม เส้นหมี่ขาวพิเศษ
เส้นหมี่ขาวน่องตุ๋นพิเศษ
ขาวน่องตุ๋นพิเศษ เกาเหลามะระพิเศษ แล้วก็เกาเหลาพิเศษ สามอย่าง ข้าวมันไก่ธรรมดาพิเศษ